สวัสดีค่ะ นิว ชัยพล พาเมียคลอดฉุกเฉินลูกสาวคนที่สองมาแล้ว ครอบครัวหมื่นล้านคู่นี้ทำเอาแฟนใจแตกอีกแล้วเมื่อเมษา กิติมา ภรรยาคนสวยของพระเอกสุดหล่อนิว ชัยพล คลอดลูกสาวคนที่สองอย่างปลอดภัย หลังเกิดเหตุฉุกเฉินกลางดึก จนต้องพุ่งตัวไปโรงพยาบาลในนาทีชีวิต หนุ่มนิวโพสต์ภาพลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นสุดอบอุ่นว่า Welcome to the world our little princess พร้อมชี้พิกัดให้ตามดูประสบการณ์สุดระทึกในการ เบื้องหลังวินาทีสุดระทึกคุณพ่อป้ายแดง แน่นอนว่าในฐานะครอบครัวระดับหมื่นล้านแพ็กเกจคลอดก็ต้องไม่ธรรมดา เพราะราคาคลอดมีตั้งแต่หลักแสนยันเกือบสองแสน โดยเฉพาะกรณีฉุกเฉินกลางดึกแบบนี้ ถ้าระบุฤกษ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา มีค่าบริการเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่นห้าพัน บาท คลอดปกติเริ่มที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ผ่าคลอด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แฝดผ่าคลอดสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท คลอดธรรมชาติแต่จบด้วยผ่าคลอดปาไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ยังไม่รวมค่าบล็อกหลังอีก สองหมื่น บาท บอกเลยว่าแค่เห็นบิลก็สะพรึง แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณพ่อนิวและคุณแม่เมษาสุดแซ่บ เพราะเบบีปลอดภัย พร้อมเติมเต็มครอบครัวให้อบอุ่นยิ่งขึ้น ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ